ตรวจผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่สองมกราคม ก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันครับผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่สองมกราคมเลขห้าตัวตรงออก หกเก้าสามสี่หนึ่ง หกเก้าสามสี่หนึ่ง เลขสามตัวบนออกสามสี่หนึ่ง สามสี่หนึ่ง เลขสองตัวบนออกสี่หนึ่ง สี่หนึ่ง เลขสองตัวล่างออกศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่สองมกราคมเลขสามตัวบนออกสามสี่หนึ่ง เลขสองตัวบนออกสี่หนึ่ง เลขสองตัวล่างออกศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดครับพี่น้องครับ